ปล่อยไปเลยครับพี่
อะไรนะนะคะ
ใช่แล้วเขาเดินมาทางนี้
ค่ะ
อ่าผมอยู่หน้าเซเว่น
อืม
เขาจะมาเหมารถไปฟิวเจอร์
เหมารถพี่
เขาเขาจะมาเหมามอเตอร์ไซค์ไปฟิวเจอร์สามคนเขาสามคันแต่ผมบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่
อืม
ไปแท็กซี่อ่ะ
ค่ะ
เขาบอกอ้าวแล้วแท็กซี่อยู่ไหนอ่ะ ผมเขาบอกแท็กซี่ถ้าไปแท็กซี่ก็ต้องเหมามอเตอร์ไซค์ไป
อืมไปฟิวเจอร์
อ่าจะไปฟิวเจอร์รังสิตแต่เขาไม่เหมามอเตอร์ไซค์แต่เขาเดินออกไปทางนี้
รังสิต อืม
ออกไปปุ๊บผมเห็นเลยเอ๊ะทำไมมาสามคนทำไมเหมามอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แต่แต่ตัวเขาเปียกหมดเลยเนี่ยเปียกมีแหนเหนอติดขาอะไร
ใส่เสื้อผ้าเหมือนกันไหม
ใส่เสื้อผ้าคล้ายๆกันสีออกคล้ำๆแล้วก็มีพวกนุ่งกางเกงขาสั้นมีชุดจะสองคน
เสร็จเขาใส่เสื้อผ้าสีอะไรนะ
สีออกดำๆเทาๆมี
อืม
กางเกงด้วย
ค่ะ
ก็มีท่าที่ลุกลี้ลุกลนไหมพี่เด็ก
ไม่ กิริยาผมรู้เลยว่า เขาไม่ได้มาแบบว่าเอ้ยมาเหมารถแบบจะกลับบ้านหรืออะไรเป็นแบบ เหมือนเหมือนหนีใครมาแหละแต่ว่าผมเห็นแล้วว่าผมมองเอ้ยมัน
ตัวเปียกทั้งตัวเลย
ถ้ามาเฉยๆอ่ะก็ไม่เป็นไรคือมันเขาเปียกไง
ค่ะ
ผมก็เอ้ยทำไมเปียก ถ้ามาเหมารถเปียกสามคนเลย
เปียกทั้งสามคนเลย อืม
ใช่
และอายุประมาณเท่าไหร่เห็นที่ที่เห็น
น่าจะ ใกล้ยี่ยี่สิบได้นะกลางๆนี่นะครับ
ได้พูดคุยกับน้องเขาไหมพี่ว่า หนีไปไหนมาหรือเปล่า
ไม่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 ครับเขา จะมุ่งไปฟิวเจอร์เขาถึงจะเหมารถพี่ไปฟิวเจอร์
อืม
เลยอย่างเดียวเลย
แล้วแล้วพี่ได้ไปไหม
ไม่ไปไม่ไปผม
แล้วสรุปแล้วเขาไปรถอะไรคะ
ไม่รู้ครับเขาก็เดินออกไปทางนี้เขาก็เดินผ่านออกออกไปทางนี้แล้วก็
เขาเดินผ่าน
ไม่รู้จากนั้นเขาต่อไปไหนอีกก็ไม่รู้ครับ
ช่วงประมาณกี่โมงพี่
ช่วงมาสัก น่าจะ
ไม่เกินห้าโมงเย็นเหรอพี่เย็นเย็นมั้ง
เดี๋ยวก่อน ไม่ อยู่ประมาณสัก ช่วงสองช่วงที่ประมาณนี้ครับ
สี่โมงเย็นของเมื่อวานนะคะ
ไม่เกินห้าโมงของเมื่อวานนี้
อืม
ครับเขาก็เดินมาทางเนี้ย
ค่ะ
แต่เขามาเอารถแล้วผมเห็นแล้วเขาเปียก
ค่ะ
แต่ผม มองเอ๊ะมันเปียกมาไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหมากลับบ้านหรืออะไรหรอกเพราะเขาเปียก
อืมอืมมันแปลก
แต่แล้วมันมีแหนติดขากางเกงเขาด้วยอีกคนหนึ่งกางเกงขาสั้นอ่ะ
ผมใส่เกงขาสั้นกันมา
มีมีเกงขาสั้นคนหนึ่งผมที่เห็นเขาเข้านะเป็นเกงขาสั้น
ๆอืม
เดินเลาะเนี่ยไปเนี่ยครับตามชายฟุตบาทเนี่ยไปร้านมุมนู้นเลย
อืม
เอ๊ะมันต้องเหมารถทีละคน
อืมไปไกลก็ไกลเนาะ
มันไกลแล้วจนไกลสามคนจนแบบเอ้ยไปแล้วเราจะได้กลับมาเปล่า เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ย อยู่ดีๆก็มาเหมารถจะไปแล้วตัวเขาเปียกหมดเนี่ย
อืม
มันก็ดูไม่ดีเพราะคนหน้าแปลก
อืม
เราก็จะไม่ไปอยู่แล้ว เลยแล้วแท็กซี่เขาคงไม่ได้ไปแท็กซี่หรอกเพราะเขาเดินเลาะไปนี้ไปเรื่อยเลย
นุ่งเกงขาสั้น
สามคนเนี่ยนะ
คนหลังคนหลัง คนหลังเขาก็จะ มีแหนติดขา
อ๋อมีแหคนคน
มีแหนมีแหน
คนที่สองหรือคนที่สามพี่
คนที่สาม
เนี่ยนะที่
คนที่ยืนคุยกับผมไปเดินคนที่สามอ่ะ
อ๋อคนที่สาม
นี่นะ
ว่าจะเนี่ยคนเนี้ยจะมีแหนติดขา
ใช่ไหม อ๋อ
อ๋อคือสามคนนี้นะ
อ่ารองเท้าแตะเนี่ยแหละ
อืมหนีออกมาจากที่อะไรนะไอ้
อ๋ออันนี้มัน
ที่พฤติกรรมของเขาอะค่ะและ
คือ
ระหว่างที่ป๋าขับรถอยู่
ลุงลุง ขับมาเนี่ย
ค่ะ
ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วมีรถเปล่าตีกลับมา
ค่ะ อ่า
ครับ
เขาวิ่งออกมาจากสวนฝรั่งตรงของเจ้าอ่ะ
ครับผม
สามคนเนี่ยนะ
สองคนก่อนตอนแรกวิ่งมาสองคน
อ่า
อ๋อ
โบกบอกไปไหนเขาบอกเรามาท่ารถ
ครับ
ลุงเขาถามคนเท่าไหร่บอกคนละสิบบาทค่ะกลับ
ครับ
พอขับออกมาหน่อยอีกคนวิ่งออกมา
อ๋อมาตัดหน้าป๋าเลย
ตัดอีกคนนึงบอกรับเออไปด้วยไปด้วยสามคน
เพื่อให้หยุด อ๋อไปด้วยไปด้วย
อืม
คุณลักษณะเป็นไงครับป๋าเนื้อตรงเนื้อตัว
โอ้ ตอนแรกเขายังไม่ได้ใส่เสื้อถอดเสื้อกันมาสองคน
อ๋อ
นุ่งขาสั้นนะจำได้
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็ใจไม่ดีแหนเหนือติดตัว
อืม
<laughs> กางเกงเปียกหมดเลยเบาะเบิกเปียกหมดเลยขึ้นมา
อืม
แต่อีกคนนึงไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่มันคล้ายๆจะมีอายุหน่อยนะ
ค่ะ
แต่อีกสองคนเอาวัยรุ่นหน่อยนะ
อืม อืม
ได้มาพูดคุยกับลุงว่าไงบ้างครับไอเด็กที่มาวิ่งมาขวางคุณลุงอะครับ
อ๋อ อ๋อพอขึ้นรถแล้วเขาบอกว่าลุง เคี่ยนเลยนะเดี๋ยว ไปไม่ทันรถอะไรเขาบอกเดี๋ยวไม่ทันรถก็จะไป
อืม
จะไปฟิวเจอร์พาร์คอะไรไปขึ้นรถต่อที่ฟิวเจอร์พาร์ค
อืม
ครับ
อืม
มันบอกเขาให้ไปหาแท็กซี่ บอกว่าแท็กซี่ก็มีหน้าบิ๊กซี
ครับ
อืม
คราวนี้วิ่งมาเขาบอกนี่เนี่ยลุงตรงไปเส้นนี้เลยอ่าเราก็ตรงมา
อ่า
พอมาสุดทางนี่ตอนแรกเขาจะให้เลี้ยวไปโน้นไปเส้นเส้นบ้านกล้วยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
บอกไปไม่ได้ตรงนั้นออกโรงพยาบาลเขาทำถนนอยู่
อ๋อตอนนั้นลุงก็เริ่มคิดแล้ว
ค่ะ
อ่า
ว่าแปลกๆแล้วใช่ไหมลุง
เขาก็เลยส่งหลังโรงพักเก่าไอเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย
อืมแล้วมันก็เดินเลาะมา
อ่าเดินข้ามฝั่งมามาเห็นว่ามอไซค์วินก็มาเหมามอไซค์วินแต่ไม่มอไซค์วินไม่
อ๋อตกใจไหมลุงเหตุการณ์แบบนี้ กลัวไหมฮะ
อ๋อ
เด็กสามคนนี้รู้สึกยังไงคุณลุงมา
อ๋อไม่เขาก็ ถึงเขาบอกลุงไม่มีตังค์
อ๋อ
เขาบอกมีในกระเป๋ากางเกงสิบบาทเขามาให้ลุงสิบบาท
อ๋อตัวน้องอะนะทั้งสามคนอะนะ
เออ
มีแค่สิบบาทแล้วลุงรับไหมสิบบาท
สิบบาท อ๋อเอา <laughs> ค่ากระทิงแดงอย่างเดียว
อ๋อ
อืมเขาให้ลุงสิบบาท
ให้สิบบาทเขาบอกมี
สามคนเนี่ยนะสิบบาท
เออเขามีแค่สิบบาท
คือเข้ามานี่เขาไม่ได้ใส่เสื้อเลย
อ๋อเสื้อเขามีแต่
เอาพาดบ่ามา
ผ้าแต่ตอนหลังพอขึ้นรถสักเดี๋ยวเขาก็ใส่กันเรียบร้อย
อืม แล้วลุงมาส่งเขาที่ไหน
เนี่ยหลังเส้นไอ้ตรงสองแถวฝั่งโน้นน่ะ
อ๋อแถวตรงข้ามหน้าวัดไทรใหญ่เหรอ
แต่ คือ
ใส่กางเกงขาสั้นหมดเลยไหมสามคน
หมดเลยกางเกงขาสั้นหมดเลย ก็เสื้อยืดคนละตัวพาดนะ
อืม
ดูแล้วอายุประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณลุงที่ที่รับรับมันมา
ไอ โอ้มันก็น่าจะยี่สิบฝ่าแล้ว แต่ ตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรนึกว่าพูดเลย
แล้วตอนนั้นน่ะลุงลุงขับรถอยู่ตรงไหนที่มันวิ่งขึ้นรถลุงมา
อ๋อก็ลุงส่งผู้โดยสารไปส่งผู้โดยสารเสร็จกลับมาไง
เออ ตรงไหนตรงไหนที่มันวิ่งมาขึ้นรถลุงอ่ะ
ก็เนี่ยเลย มัน <coughs> มันจะฝามือจะมีสวนฝรั่งอยู่ฮะเขาเขาขายฝรั่ง ลูกอะของเจ้า ไปวัดของเจ้าอะ
ค่ะแถววัดคลองเจ้า
โอ้ไม่ถึงเลยจากนี้ไปสักพักหนึ่งอะ ประมาณ มัน อ๋อใช่ <laughs> โอ้
เวลาประมาณกี่โมงอะลุงที่เขาเรียกรถลุงอะ
น่าจะ สามโมงฝ่าสี่โมงเย็นเนี่ยประมาณนี้พอเริ่มเย็นแล้ว
ถ้าลุงไม่รับมันก็ไม่แน่อาจจะมาทำร้ายลุงได้นะใช่ไหม
โอ้ก็ไม่รู้ <laughs> แต่
เพราะมันมันวิ่งมาตัดหน้าลุงป่ะ
โอ้ก็ แบบ
เออ
ไปวัดของเจ้า
เออแล้วทีนี้ขากลับ
ขากลับมาเขา
ค่ะ
เนี่ยไม่รู้ออกมาจากแถวนี้นะ
อืมคือเขาวิ่งออกมาจากข้างทางเลย
วิ่งมากันกี่คนครับคุณลุง
อืม อ๋อตอนแรกสองคนก่อนแล้วอีกคนนึงก็ออกมาจากแถวๆนี้นะใกล้ๆกันน่ะ
อ่า
อืมอืมคือวิ่งตามหลังกันมาว่างั้นเถอะ
เออ
ที่ออกมานี่ก็คือถอดเสื้อออกมาเลยใส่แต่กางเกงขาสั้น
ถอดเสื้อ มีกางเกงขาสั้นกัน
แล้วทีนี้เขามานั่งใส่เสื้อบนรถของลุงเนี่ยเหรอ
เออ
เปียกน้ำกันไปหมดเลยเหรอลุง
อ๋อเปียกน้ำหมดตอนนั้น
แล้วเขาใส่เสื้อสีอะไรกันบ้าง
มันสีคล้ายๆน้ำตาลหรืออะไรเสื้อยืดเป็นเสื้อยืดเออ
ม่วงน้ำเงินใช่ไหม
เป็นเสื้อคอกลม
เออกางเกงขาสั้น
สีเทาๆสีม่วงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เออเออใช่
อืมอืมแล้วเขาให้ลุงไปส่งที่ไหน
ก็เมื่อกี้เนี่ยบอกไอ้ทางที่เราเลี้ยวเข้ามามันจะมีตรงไปใช่ไหม
ปากทางไปส่งทางวัดลาดประดุกนู่นเหรอ
อ๋อไม่ใช่ทางที่ที่เลี้ยวที่จอดเมื่อกี้เนี่ยมันมันจะมีทางไปอำเภอ ไปไปเส้นบ้านกล้วยอ่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็ไปส่งตรงนั้นเขาบอกให้เลี้ยวฝาบอกไปไม่ได้เราชักเอะตายแล้ว
อืมอืม
แล้ว เขาเลยขอลงตรงแยกตรงนั้นอ่ะบอกนี่เนี่ยตรงเนี้ยมีคิวสองแถว
แถวแยกบ้านกล้วยเหรอ
อ๋อไม่แยกตรง ไอ้ทางที่ตรงไปเนี่ยก็ไม่ไกลจาก
อืมอืมอืม
ไอ้นั่นมันจะมีคิวสองแถวอยู่ตรงนั้นไงเราบอกเนี่ยไปสองแถวนี่ได้
ไล่คนถอดเสื้อมันวิ่งมามันวิ่งตรงไหนลุงมันวิ่งมาฝั่งนี้เลยวิ่งมาหาตัดหน้าลุง
อ๋อออกจากเนี่ยนะเราไม่ได้ดูเราผมลุงก็ขับมา
อ่า
เอ้าเห็นวิ่งไปโน่นแล้วเขาโบกมือให้จอดเราก็จอดบอก ถามไปไหนเขาบอกว่าไปคิวรถ
อืม
พอขึ้นรถเสร็จก็ถามคนละเท่าไหร่ตอนแรกสองคนนะ เราก็บอกคนละสิบบาทขากลับ เขาบอกเอาไปไปพอวิ่งมาเนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ยอีกคนออกมาจาก
แล้วขาเขอเป็นไงมันมีหงาเหนือเต็มเลยใช่ไหมป่ะ
อ๋อมีอันเนี้ยแหนเขียวๆแบบนี้
หนาหนานี่ใช่ไหม
เออเขียวๆ
อืม
ไหนคนเนี้ยเหรอ
สามคนเลย
นี่นี่มีคนเดียว
นี่เดี๋ยวเดิน
เออเนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ยเออน่าจะใช่เนี่ยนะ
ใช่เลยใช่ไหมสามคนเนี่ยนะ
อืม สามคนมีสามคนเนี่ย
อ๋อ
อืม พอลุงไปส่งแล้วทีเนี้ยบอกส่งคิวรถลุงส่งแล้วลุงก็ไม่รู้แล้วว่าเขาไปไหน
อ๋อไม่รู้แต่ พอ พอลุงไปถึงคิวรถไอ้พวกมอไซค์เขาบอกเมื่อกี้มันมีวัยรุ่นมาเหมาไปฟิวเจอร์พาร์ค
อืม
อืม
เหมามอไซค์แต่มอไซค์เขาไม่ไปกัน ลุงก็เลยบอกอ๋อเดี๋ยวสงสัยสามคนที่ แล้วสักเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีปิกอัพมีคนตามมาวนหา
พวกเจ้าหน้าที่เหรอ
ไม่รู้ ถามเราก็เอ๊ะยังกลัวจะเขาจะไปทำร้ายสามคนนี้เปล่าเพราะว่ามาหลายคนเราก็ถามเขาบอกว่า เขาหนีมาจากศูนย์อะไร ไอ้ บำบัดหรืออะไรเราก็เลยบอกเขา
ดีก็มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรลุงนะ
อ๋อไม่ได้ทำ <laughs> มันอย่างว่ามันบ่าย
ถ้าถ้ามันทำก็ไม่รู้จะสู้ยังไงมันสามคนเด็กวัยมันวัยรุ่นใช่ไหม
ไม่ได้สู้ไม่ไหววัยรุ่นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่คนหนึ่งขาวๆ
อืม น้องทั้งสามคนที่มัน
ครับ
หนีออกมา
บ่ายสามเกือบสี่โมงพี่เขามาจากหลังบ้านผม
ครับ
แล้วปู่ผมเห็นเขาก็ถือมีด ถามว่ามาจากไหนเขาบอกว่าช่วยผมหน่อยผมอยากกลับบ้านที่จันทบุรี
ครับ
โทรเรียกแท็กซี่ให้หน่อยปู่ก็บอกว่าไม่ให้ช่วย
ครับ
แล้วก็เขาทิ้งเสื้อไว้พี่เสื้อไว้ตัวหนึ่ง แล้วเขาก็ไปเจอรถตุกๆลุงคนนี้แล้วเขาก็ขึ้นไปเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีกระบะกับเก๋งมาตามหาเขา
อ๋อมีมาตามเขามาจากบอกว่ามาจากไหนครับ
ใช่ เขาบอกว่ามาจาก อะไรนะศูนย์บำบัด
อืม
ใช่เขาบอกมาตามจากศูนย์บำบัด
มีมีดด้วยไหม
มาครับตาผมมาถือมีดมาไล่เขามาไงสามคนกลัวเขาจะทำอะไรไง
อ๋อ
เขาบอกว่าจะมาหว่านแหบอกตาผมอะขอหว่านแหหน่อย
อ๋อจะเอากล้องมาหว่านหาจริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ไม่มีแหไม่มีอะไรมาเลย
มาทั้งหมดกี่คน
สามคนครับ
สามคนอืมแล้วเสื้อเขาทิ้งไว้ตรงไหนฮะ
น่ะครับเสื้อสีแดงนะครับไปครับเขาบอกฝากไว้หน่อย
ทั้งสามคนเลยเหรอ
ใช่อันนี้ของคนสุดท้ายดิคนผอมๆสูงๆอ่ะ ใช่ครับหัวเกรียน
เราก็งงว่าที่มันบอกให้ฝากหน่อยเสื้ออะไรก็ไม่รู้
ใช่ผมก็ไม่กล้าตอนแรกเอาไม้มาเขี่ยดูว่าเจอแต่ขนมอ่ะพี่
อืม
กลัวจะมีอะไรในเสื้อก็เลยไม่ไม่รู้
อืม อันนี้ดูว่าในเสื้อมีอะไรไหม
ไม่มีมีแต่ขนมพี่
อ๋อมีแต่ขนม
ใช่ครับ
มีอะไรสักอย่างเนาะและทีนี้เขาออกมาเนี่ยเขามาจากทางด้านไหนคะ
มาจากทางข้างหลังบ้านผมนู่นนะครับชายคลองอะ เขาเข้ามา
มาทางหลังบ้านน้องเลย
ใช่ครับเหมือนเขาว่ายข้ามคลองมา
อืม อืมเปียกกันหมดเลยเหรอ
เปียกกันหมดเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าอะครับ
อืมแล้วเขาใส่เสื้อสีอะไรมา
ถอดเสื้อมีถอดเสื้อหนึ่งคนแล้วก็มีสีเขียวหนึ่งคนแล้วก็สีดำหนึ่งคนครับ
ทั้งสาม อืม
แต่ผม
มาแล้วเขามาแล้วทีเนี้ยเขาเดินพากันเดินมาเลย
ใช่ครับ
แล้วมาหาน้องแล้วบอกกับน้อง
มาบอกกับคุณตาว่าไง
เขาแอบย่องมาเจอปู่ผมก่อน
ว่าไงบ้าง อืมอืม
ปู่ผมก็ไปเอามีดมาถามว่ามาจากไหน
อืม
มาทำอะไรเขาบอกว่า ผมจะจะหนีแล้วก็ช่วยผมหน่อย
อ๋อเขาบอกว่าจะหนี
ใช่
เขา
ผมเขาก็เล่าไม่ได้นี่ไงก็ไม่อยากช่วยเขา
อืม
ปู่ก็บอกว่าปู่ก็เลยถามว่าจะไปไหนเขาก็บอกว่าจะกลับบ้านที่จันทบุรีช่วยเขาหน่อยเรียกแท็กซี่เขาหน่อยผมก็บอกไม่มีไม่ได้โทรเรียก
อืมอืม อืม
สองคนแรกก็วิ่งไปก่อนวิ่งออกไปก่อนครับคนสุดท้ายก็ยกมือไหว้ขอให้ช่วยขอให้ช่วย
อืม อืมอืม
แล้วเขาก็ไปเจอรถตุ๊กๆก็ขึ้นกันไป
อืม อืมอ๋อก็วิ่งออกไปนู่นเลย
ใช่ครับเพราะว่าผมไม่ได้เรียกแท็กซี่เขา
อืม
เราก็ไม่มีเบอร์ เขาเปียกกันหมดเลยแล้วตีนเขาเลือดทุกคนอ่ะ
อืม เหรอเลือดเต็มเท้าทุกคนเลยทั้งสามคนเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืม แล้ว
เขาทิ้งเสื้อไว้ตัวหนึ่งเขาบอกฝากหน่อย
อืม
น่ะวางมีแต่ขนมข้างในอ่ะ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่ทั้งสามคนเนี่ย
มีอายุเยอะประมาณคนหนึ่งอะครับแล้วก็มีน่าจะยี่สิบต้นๆสองคนอ้วนกับผอมคนหนึ่ง
อืม อืม อืม
หัวเกรียนๆสามเกือบสี่โมงเย็นแล้วครับ
เวลาประมาณกี่โมงนะที่เขาออกมา เกือบสี่โมงอืม
ตกใจไหมตอนนั้นเรา
ตกใจครับเห็นปู่ด่าใครไม่รู้ ก็เลยเดินไปช่วย
อืม
เขาเขาก็บอกให้ออกมาทางนี้ถนนอยู่ทางนี้
อืมอืมอืม
มาเขาก็วิ่งออกมากันใหญ่เลย
อืม
กลัวเหมือนกันนะบอกจะมาว่าอ่านแห
พอ วิ่งวิ่งออกมาก็ไปเจอลุงพอดีเจอตุ๊กตุ๊กมาพอดี
ใช่ครับเจอพอดีเลย ใช่
อืม มันก็เลยขึ้นรถลุงเอาไปทิ้ง
ขึ้นไปเลย
ค่ะ
แล้วก็มีกระบะกับรถเก๋งมาตามหา
อืมอืมอืม
เขาขึ้นรถเก๋งไปเอ้ยขึ้นรถตุ๊กๆไปแหละแล้วก็รถกระบะก็ตามไปแต่ว่ารถกระบะเขาไม่ได้สังเกตหรอมั้ง
อืม
ใช่
ก็ขับไล่หลังกันออกไป
ใช่ขับไล่หลังกันไป
อืม ห่างกันนานไหมจากเจ้าหน้าที่เขาวิ่งตามมาเนี่ย
ไม่ครับตามตูดไปเลยตามตูดรถตุ๊กๆไปเลยแต่เขา
สิบนาทีได้สิบนาทีได้นะ
ใช่ครับ เดินมาจากในสวนผมเนี่ยครับเดินมา ให้ออกจากถนนก็ไม่ยอมออกให้เขาก็วิ่งอยู่ในสวนเนี่ยครับ
อืม
ทะลุมาจากนู่นข้างหลังนู่น
โอ้
ถามปู่ปู่คนเห็น
จากไหนแต่มันโผล่มาเงี้ย
กี่คนพี่
ไม่รู้ผมไม่อยู่พ่อเขาบอกมันสามคน
อืม สามอืม
อืมวิ่งออกมาจากท้ายสวนเราเลย
มันเพราะสวนผมแค่นี้แค่นี้มันวิ่งพามาเนี่ยออกไปเนี่ย
ครับ ออกถนนใหญ่ไปเลย
ออกเออออกไปถนนใหญ่
อ๋อ
ตานั่งอยู่ตรงไหนเมื่อวาน
ทำอยู่ในสวนนู่น
เก็บมะม่วงอยู่ในสวน
ทำแต่งมะนาวอยู่
อ่า
โอ้กำลังทำสวนอยู่อ่าแล้วอยู่ดีๆไอ้สามคนมันวิ่ง
ไอ้นี่หมามันเห่าหมา มันไปอยู่ด้วยตัวหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
เราก็ทำงานเราเพลินหมาเห่าก็มองหมาเอ้า
ค่ะ
อืม
หมามองว่าอ่ะเฮ้ยมันโผล่มาจากป่ากันนี่มันมันมาเห็นไหมเนี่ย
อืม
คนนั้นเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามันบอกหลงทาง
อ่า
เอ้าทางตั้งเยอะแยะไอ้นี่ในป่า
อืมอืม
ทางมันมีตั้งบานเบิก
ค่ะ
มันก็ผิดสงสัยเลยอ่ะ
อืม
ก็บอกเฮ้ยเฮ้ยงั้น ไปจะไปตามทาง
อืม
อย่าไปลุยป่า
ค่ะ
เนี่ยมันก็ออกมาเนี่ยเดินตรงมาเนี่ยมันก็ตรงตรง มันจะเข้าป่านู้นก็บอกเฮ้ยไปนู่นตรงนู่นทาง
อืมอืม
เราก็เข้าใจไปตามเขาว่าว่าหลงทางก็ทางมันมี
อืม
แต่มันผิดสงสัยมันก็จะ มันมาในป่าทำไม
อืม
หลงเข้าไปในป่าทำไม
อืมอืม
ก็อยู่เท่านี้จบที่ว่า
แล้วมันแล้วมันบอกปู่ไหมว่ามันจะไปไหน
เอ๊ มันบอกว่าจะกลับบ้าน
อืม ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ไม่ได้ถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนบอกเอ้าก็กลับก็กลับว่าเรื่องเองแล้ว
อืม อืมแล้วมันบอกให้เรียกรถ
ก็บอกทางให้เท่านั้นเนี่ยว่าหลงทางก็
แล้วบอกบอก แล้วบอกให้เรียกรถเรียกอะไรให้ไหม
มาไปส่ง บอกไว้พวกนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปส่งเลย
อืมอืม
แล้วแต่มันเนี่ยมันมันได้ทางจะบอกทางมันแล้วมันก็ไปแล้วมันก็ไปทางโน้น
อืม อืมอืมก็วิ่งออกถนนไป
สักกระเดียวมันเดินกันไปตามถนน
อืม
เอ้าสักกระเดียวสักพัก สามล้อตุ๊กตุ๊กมันขึ้นไปนี่แล้วสิ
อืม
อ้าว ก็ บอกไอ้หลานๆเฮ้ย เดี๋ยวจะให้มันให้ไปส่งมันราคาเท่านั้นดีเฮ้ยไม่ได้อย่าเรื่องของมันเนี่ย
อืมอืม
บอกทางให้มันแล้ว
อืมอืม
มีทางแล้วให้มันไปตามเรื่องไปยุ่งมัน
อืมอืมเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ก็ใช่ไง เราไม่เราไม่แน่ใจว่าประเภทไหนเราก็ไม่รู้ทางให้เขาเมื่อเขาเจอทางก็เหลืองเขาแล้วจบ
น่ากลัว อืมอืม
นี่จบเรื่องเรา
อืม
ฟังหน่อย
อืม
อืม
ที่มาไงไปไง
ตาก็งงตาถือด้วยเหรอ
เอาเถอะบัดโทนี่นำทางบอกทางให้เนี่ย
อ๋อแล้วถือมีดด้วยบอกมันด้วย
ก็มันก็เห็นอยู่มันก็เอาเลยอ่ะ
อืม
โอ้ถ้าทางไม่ดี น่ากลัวเจ็บที่นี่แหละ เจ็บแน่ๆเอาจะป้องกันไง
ตาก็ป้องกันตัวเองเหมือนกัน
เอาเหอะสามก็สามเหอะ
อืม
เปียกแล้ว
อืม แล้วก็ขนม ขนมเด็กมาม่า